Amenities like table.
ด้วยค่าบริการ สิบห้า ดอลลาร์สหรัฐหรือว่า ห้าร้อย กว่าบาทต่อชั่วโมงค่ะ จะมีเตียงแสนสบาย อาหารว่าง พร้อมกับหูฟังแล้วก็นาฬิกาปลุกค่ะ ในห้องพักมิดชิดเป็นส่วนตัวให้เข้าพักได้คนเดียวเท่านั้น หากต้องการก็จะมีคนช่วยรับโทรศัพท์ระหว่างพักผ่อนให้ได้ด้วยนะคะ นี่ก็เป็นบริการ Nap Lounge ค่ะ หรือว่าเช่าห้องพักสำหรับนอนกลางวันในฮ่องกง โดยมีเป้าหมายอยู่ที่กลุ่มมนุษย์เงินเดือนค่ะ ที่ต้องใช้สมองอย่างหนัก แล้วก็ต้องการสมาธิก่อนเข้าประชุมงาน เพื่อสร้างความสดชื่นก่อนกลับไปลุยงานต่อค่ะ ที่ฮ่องกงค่ะมีค่าเฉลี่ยคนทำงานหนักที่สุดในโลกนะหรือว่ามากกว่า ห้าสิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ค่ะ โดยในตอนนี้เนี่ยบริการสถานที่นอนกลางวันเริ่มเป็นธุรกิจที่ได้รับความนิยมจนเริ่มขยายสาขามากขึ้น มีผู้ให้บริการรายอื่นค่ะ ใช้จุดขายเป็นเตียงเปลนะคะที่ให้บรรยากาศเหมือนไปเที่ยวพักผ่อนมากกว่า เพื่อสื่อว่าความขี้เกียจนั้นไม่ใช่เรื่องน่าอายนะคะถ้าหากมีอยู่ในระดับที่พอดีแล้วก็สามารถบริหารเวลาได้ค่ะ
We chose handmade. Another reason is we want to remind Hong Kong people.